เปิดค่าตัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมแบบไม่กลัวดราม่าครับ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นหลายๆช่องก็ได้ลงกันแล้วเนาะช่วงนี้เนาะว่าเปิดค่าตัวน้องอุ๋งอิ๋งบ้างวิเคราะห์ค่าตัวน้องอุ๋งอิ๋งบ้างอ่ะเราจะมาวิเคราะห์ในมุมของเราบ้างดีกว่าหลัง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากที่ฟังจากหลายๆช่องหลายๆที่หลายๆเพจแล้วนะที่เขาพูดถึงเรื่องราวเรื่องนี้กันว่าค่าตัวของน้องอุ๋งอิ๋งค่าตัวของพระเอกนางเอกแล้วก็ค่าตัวของแดนเซอร์เนี่ยแต่ละคนได้ประมาณเท่าไหร่กัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมอ่ะก่อนอื่น
ก่อนที่จะพูดถึงค่าตัวเนาะเราก็ต้องพูดถึงว่า
ใช่ บทบาทของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลที่ผ่านมาน้องได้รับบทบาทอะไรบ้างอ่าแต่ว่าต้องขอบอกก่อนว่าน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามากลางฤดูเลยกลางฤดูกาลแล้วเพราะฉะนั้นแล้วน้องอาจจะไม่ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากในช่วงของลำเรื่องต่อกรใช่ไหมน้องได้รับบทเป็นพระธิดาเนาะในฤดูกาลที่แล้วอ่า
บทบาท ค่ะ ค่ะ ฤดูกาลค่ะ ค่ะ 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 แต่ถ้าพูดถึงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับหมอลำวงหมอลำต่างๆ
ครับ อืม
ก็จะมีลำเรื่องของแต่ละคณะเนาะบาโจ้และมันเป็นนะคะสิ่งที่ศิลปินทุกท่านเวลาเข้าวงหมอลำแล้วได้เป็นศิลปินเนี่ยได้เป็นนักร้องเป็นอะไรเนี่ยก็อยากที่จะมีบทบาทในลำเรื่องต่อกลอน
ครับ อืม อืม ครับผม
เพราะว่าจะได้โชว์ความสามารถในการลำกลอน
ครับ
ในช่วงที่ลำเรื่อง
อืม
และถ้าลำออกมาแล้วเสียงแบบว่ามีพลังเสียงมากเนี่ยแฟนคลับ เอฟ ซี จับตาเลยนะสำหรับใครที่ลำเรื่องแล้วก็ทำออกมาได้ดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วสำหรับศิลปินแล้วการที่จะได้เข้าในลำเรื่องเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ที่ทุกคนอยากจะเข้าไป
อืม ครับ อืม
นะคะสำหรับน้องอิงก็อย่างที่บาวโจ้บอกค่ะพี่น้องเข้ามากลางฤดูกาลแล้วทำให้น้องไม่ได้รับบทบาทในลำเรื่องเยอะแต่ก็ได้รับเป็นพระธิดา
ครับ อืมครับ
เราก็จะเห็นน้องอิงใส่ชุดเพชรเนาะ
ใช่ครับแต่น้องก็จะไปโดดเด่นในเรื่องของช่วงโชว์ช่วงคอนเสิร์ตเนาะน้องก็จะเป็นศิลปินเหมือนเป็นนักร้องตัวชูวงของวงเลยแหละท
ค่ะ ค่ะตัวชูตัวเด่นที่สุดเลยแหละค่ะ
ี่อ่าใช่ตัวเด่นเลยแล้วก็ทีนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ากระแสของน้องมาแรงที่สุดแล้วพอพอทีนี้พอมาพูดถึงบทบาทของอุ๋งอิ๋งหน่อยสาวสีเราจะเห็นน้องทำหน้าที่ตั้งแต่ก่อนเปิดวงอีกนะ
ค่ะ ค่ะ ขึ้นเวทีก่อนเพื่อน
ขึ้นเวทีก่อนเพื่อน
ลงทีหลัง
ลงทีหลังลงทีหลังคือหมายถึงช่วงเต้ยลาเสร็จแล้วเลยนะ
ก็ยังไม่ได้ลงนะ
อ่าคำว่าน้องขึ้นเวทีก่อนเพื่อนนี่หมายถึงน้องขึ้นตั้งแต่ช่วง check sound
ค่ะ
ตั้งแต่ร้องตั้งแต่คนอื่นยังไม่ได้ขึ้นเนาะช่วง่เอ่อตั้งแต่ตั้งเวทีเสร็จใช่ไหมก็จะมีการรองรองไมค์
ใช แล้วประมาณประมาณช่วงครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงนะคะช่วงนั้นก็คือหลายเพลงหลายเพลงแล้วก็
ใช่ครับอืม เป็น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 การขึ้นประจำเลยนะสาวสีแล้วแฟนคลับ
ขึ้นประจำ
เอฟ ซี จะรู้ว่าจะต้องมาก่อนถ้าอยากจะมาถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีอย่างเงี้ยจะต้องรีบมา
ถ้าอยากจะมาให้ของรางวัลโดยที่ไม่เบียดกัน
อืม ครับ
<laughs> แต่ว่าตอนตอนที่น้องไปร้องเพลงเนี่ยเราก็คิดว่าตอนนี้คงยังไม่มีคนมาคงจะไม่เบียดแต่เขาเบียดอยู่ดีนะบอสโจ
อืม เต็ม ช่วง check sound ลองเสียงนี่ก็คือเต็มเต็มหน้าเวทีขนาดน้อง
<laughs> ค่ะค่ะ แล้วตอนโชว์จริงแล้วเราเนี่ยคือต้องไปรอก่อนนะ
น้องก็แบบว่าโอ้ ครับ
ถ้าเราไปทุกครั้งแล้วบ่าวโจ้เนาะเราก็ต้องไปรอตั้งแต่น้องยังไม่ออกเพราะว่าถ้าเราไปตอนที่น้องออกคือเราเข้าไม่ได้แล้วค่ะหน้าเวทีเข้าไม่ได้แล้วแน่น
อืม ครับ จริงเพราะจริงปังจริง
ค่ะปังจริง
แล้วก็มารอดูกันดีกว่าว่าฤดูกาลที่ฤดูกาลหน้าเนี่ยน้องหวิงจะได้รับบทบาทอะไรในลำเรื่อง
ค่ะ คือตอนเนี้ยก็เห็นทางด้านพระเอกนางเอกเนาะได้ออกมาโพสต์ถึงบทบาทที่ได้รับแต่เราก็ยังไม่เห็นน้องโพสต์เลยนะ
อ่าฮะ ใช่ สรุปนะลำเรื่องฤดูกาลหน้าคือลำเรื่องจำปาสีต้น
อ่า จำปาสีต้น
แล้วที่เผยออกมาแล้วก็คือเห็นพระเอก ไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับผมก็บอกว่ารับบทเป็นเพชรราช
ไดมอนด์ ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นพระเอกใช่ไหม
ค่ะ
นางเอกออมแอมก็ได้รับบทเป็นปทุมมาหรือว่านางคำกรองก็เป็นนางเอกสาว
นางเอก ค่ะ แต่ถ้าว่าจำปาสีต้นพระเอกนางเอกต้องมีสี่ต้องมีสี่คู่นะแต่ก็รอดูค่ะว่าพระเอกนางเอกท่านไหนจะเฉลยออกมาอีกเนาะแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งถ้าน้องไม่ได้รับบทอะไรเราก็ไม่แปลกใจหรอกมีเวลาซ้อมหรือเปล่าตอนนี้ก็คือเดินสายแล้วก็ด้วยเรื่องสุขภาพแฟนคลับก็เป็นห่วงนะเบาโจ
อือฮึ ต้องมีสี่คนไหม อืม อืม อือฮึ ไม่ค่อยมีเวลาซ้อม เราคิดว่าผมคิดว่าน้องต้องมีบทอยู่ในลำเรื่องอยู่แล้วแหละแต่อาจจะไม่ใช่บทบาทที่แบบว่าที่
ถ้างานเยอะ อืม มีมี โดดเด่นสักเท่าไหร่ ที่หลัก
ที่หลักๆอ่ะน้องน้องอาจจะไม่ได้รับบทหลักๆแต่น้องต้องมีบทบาทในลำเรื่องอยู่แล้วแต่ทีนี้
อ่าอ่า อ่า ต้องมีต้องมี
ผมเชื่อว่าฤดูกาลหน้าน้องจะต้องเน้นเรื่องโชว์เพิ่มขึ้นอีกผมเชื่อว่าจะต้องมีโชว์ใหม่แต่ทีนี้เวลาซ้อมอ่ะแทบไม่มีเลยเพราะว่าช่วงนี้ก็น้องเดินสายรับมินิคอนเสิร์ตร่วมกับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้ว
อ่าอ่า อืม ค่ะแล้วก็ออกรายการ
อืมแล้วก็อีกอย่าง ออกรายการด้วยทำเพลงด้วยแล้วเพลงใหม่กำลังจะทำอีกก็มีอีกสาวสี
ค่ะ ค่ะ เพลงคู่กับคุณพ่ออีกพ่อโจเนาะก็คือเพลงคู่กับพ่อโจว่าจะอีกจัดอีกสักเพลงนะคะเพราะว่า
อือฮึ อืม ครับผม
จัดอีกสักกี่เพลงก็กระแสดีเหลือเกินบ่าวโจตอนนี้หอบฝันมาหลังฮานทะยานเข้าสู่
อืม
ยี่สิบเอ็ดล้านกำลังจะยี่สิบสองล้านแล้วว่าเออก็ถือว่าทำออกมาเพลงไหนแฟนคลับ
ครับผมอ่า
เอฟ ซี ก็ support เต็มที่และอย่างที่เห็นบ่าวโจ้ได้ลงข่าวไปเนาะการติดตามของแฟนคลับนะคะที่ติดตาม
ครับ อืม
หมอลำนะคะแต่ละท่านเนี่ยรู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งพุ่งขึ้นมาเร็วมาก
ครับ พุ่งเร็วมากเธอเชื่อไหม
เร็วมาก จากที่แรกๆมาสามเดือนแรกก็แสนแล้วใช่ไหมมามาไม่ถึงสามเดือนแสนและตอนนี้ขึ้น Facebook นะคะแสนเจ็ดไม่ไม่
อืม อือฮึ แสนเจ็ด จะถึงแสนแปดอยู่แล้วจะแต่แสนแปดอยู่แล้วเชื่อว่าเนี่ยก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยเชื่อว่าน้องถึงสองแสนแน่นอน
เออ ไม่ แล้วจะบอกแล้วจะบอกว่าเขาทำเพจทำทำเฟซทำอะไรปลอมออกมาเนี่ยยอดผู้ติดตามเยอะนะไอ้อุ๋งอิ๋งอะไรที่ก่อนแต่ก่อนนะยอดติดตามเยอะกว่าเฟซจริงอีกแต่จากแต่ก่อนนะแต่ตอนนี้คือเฟซจริงแซงเพราะว่าเขารู้ว่าเป็นปลอมแล้วไงแต่ก็ยังเยอะอยู่นะหลักแสนอยู่นะกับเฟซปลอมกับพวกช่องอะไรต่างๆที่เป็นปลอมนะคะเพจนะ
คนติดตามในหน้า Facebook นะ อือฮึ อืม อือฮึ อืม ครับ อืม
แล้วเพจหลักของน้องอีกเนาะเพจที่ไว้
อือฮึ เพจอุ๋งอิ๋งเพจจริงเพจเดียวนั่นก็คือมีคนติดตามห้าหมื่นคน
เพจเดียวนะ ใช่ค่ะเพิ่งเปิดนะเพราะ
อืม
อย่างที่แรกๆนี้ยังไม่ได้เปิดนะที่น้องกำลังมีกระแสนะเพิ่งมาเปิดเมื่อไม่นานนี้เองเนาะ
ครับ ใช่ครับอืม
ค่ะ นั่นแหละแล้วก็ไม่รวมช่องผู้ติดตามใน TikTok อีกนะคะ
ครับผมแล้วก็ทีนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลหน้าเห็นว่าเสริมแดนเซอร์มามีแต่เฉพาะแดนเซอร์เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบคน
ค่ะ
อ่ะพอทีนี้เรามาพูดถึงค่าตัวแดนเซอร์กันหน่อยดีกว่าค่าตัวแดนเซอร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่าจ่ายเยอะมากเลยนะสาวสี
อ๋อ อ่า ค่ะ
ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยบาท
อ่ะเราเอาลองเอาลองห้าร้อยคูณดูสิห้าร้อยห้าร้อยคนก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ต่อท่านต่อคืนนะ อืม อืม
ห้าหมื่น
ใช่ครับเยอะอยู่นะ
ใช่ไหม เออเยอะอยู่เยอะอยู่ห้าหมื่น
อ่าแล้วทีนี้แล้วทีนี้ศิลปิน
หลายคน
ศิลปินที่ว่าที่เป็นพระเอกรองนางเอกรองอย่างเงี้ยเข้าใจไหมมามาเสริมอีกก็หลายคนเลยเสริมทัพอย่างเงี้ยศิลปินที่เป็นนักร้องอย่างเงี้ยนักแสดงเงี้ยเนาะมาเสริมอีกหลายคนแล้วก็ศิลปินหลักๆอีกพระเอกนางเอกหลักอีก
ค่ะค่ะ หลายหลายหลายคนค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเห็นบอกว่าค่าตัวพระเอกนางเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่าราคาสูง
เออถือว่าถือว่าถือว่าได้เยอะมาก
ได้ได้เยอะ อ่า
ประมาณเนาะเอาประมาณแล้วกันนะเพราะว่าเห็นหลายๆเพจเห็นหลายๆช่องเอามาลงกันแล้วบอกว่า
ค่ะประมาณ ค่ะ
อยู่ที่ประมาณพระเอกนางเอกหลักนะอยู่ที่สามพันบาท
ค่ะ โอ้เยอะนะ
อืม
แล้วแล้วจะบอกว่าคิวงานสาวน้อยมีทุกวันถ้าเดือนหนึ่งมีสามสิบวันอะคูณไปเก้าหมื่นเกือบแสนแล้วมาลัยน้ำใจหน้าเวที
อืมใช่ ก็เกือบแสน อืม อือฮึ
พระเอกนางเอกแต่ละคนคือได้รับเยอะมากอันนี้โดยเฉพาะน้องอุ๋งอิงอ่ะขออนุญาตน้องอุ๋งอิงนี่ก็คือในแต่ละวันนะคะได้มาลัยเยอะมาก
ใช่ครับ อืม ครับ
แล้วถ้าพูดถึงค่าตัว
อืม
ประมาณน้องอุ๋งอิงได้ไหม
ค่าตัวเราก็ประมาณประมาณแล้วกันอะประมาณว่าน้องอุ๋งอิงคือบอสโจก็จะย้ำว่าอุ๋งอิงก็ไม่ได้ใช่ไม่ใช่นางเอก
อ่ะ
ไม่คำว่าไม่ใช่นางเอกก็คือน้องไม่ได้มีรับบทบาทเป็นนางเอกหลักในลำเรื่องต่อกรแต่ทีนี้น้องก็จะมาทำหน้าที่ตรงช่วงที่ว่า
ค่ะ
check sound แล้วก็ช่วงคอนเสิร์ตช่วงที่ร้องเพลงอ่ะช่วงโชว์อ่ะตรงเนี้ยน้องมารับรับหลักๆตรงนี้พอมาหลักๆตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเออช่วงเต้ยลาก็มีช่วงลำเรื่องน้องก็มีก็ถือว่าน้องทำงานเยอะมากเลยนะ
โชว์ แล้วก็มาปิด ค่ะแล้วก็มาเต้ยลา โชว์เยอะ โชว์เยอะกว่าเพื่อนนะถ้าเพลงนี่ก็นับเพลงนี่ก็คือจากคนอื่นโชว์แค่สองเพลงสามเพลงน้องห้าหกเพลงนะ
ชื่อ อืม อืมฮึ อืม ครับผมก็ถือว่าช่วงที่น้องทำการแสดงอ่ะต่อคืนถือว่ามันเยอะถ้าถ้าสมมุติว่าเทียบกับคนอื่นเนาะแล้วทีนี้มามาประมาณการแล้วคิดว่าน้องก็คงได้รับไม่ต่ำกว่าสามพันอาจจะเป็นสามพันอัพสามพันบวกบวกบวกไปต่อคืนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เยอะเยอะ ค่ะ น่าจะสามพันอัพ ค่ะ แต่บอสโจก็ยังได้ย้ำอีกนะคะว่าอุ๋งอิงคือลูกอีกคนอย่าลืม
อือฮึ ใช่ครับ อืมแต่ทีนี้อย่างเรื่องค่าตัวเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าค่าตัวเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ศิลปินได้รับเท่านั้นเองแต่ทีนี้ศิลปินพระเอกนางเอกหรือว่าแบบว่าศิลปินในวงอ่ะเขาก็จะได้เรื่องเรื่องของส่วนที่ว่ามาลัยน้ำใจหน้าเวทีตร่งเนี้ยได้กันทุกคืนอยู่แล้วสาวสี
ค่ะ เออเออค่ะอ่า ค่ะ ที่มีแฟนคลับเยอะ อ่า ใช อาบาโจถ้าอย่างอุ๋งอิงเนี่ยธรรมดา ว่าไม่ขาดนะหนึ่งหมื่นเนี่ย
ธรรมดาอย่างไม่ขาดวันหนึ่งหมื่นหนึ่งก็ต้องได้จริงเพราะว่าไม่ไม่อ่า
ไม่ไม่ขาดต้องได้ รวมออนไลน์ด้วยนะรวมทิปที่จับคนละร้อยจับคนละยี่สิบอีกนะเอออันนี้จริงเรื่องจริงแต่เราไปเราก็ยังจับเลยเนาะ
ใช่ อืม จริง อืมเฉพาะช่วง
อืม
check sound เนี่ยก็ได้หลายพันแล้ว
เออ
จริงๆต่อคืนนะถ้าเท่าที่เราไปเห็นมา
จริงจริง
check sound นี่ได้หลายพัน
อันนี้เอาที่เราวัดจากสายตาที่เห็นเลยกับพวงมาลัยที่ได้แต่ละวัน
อืม อืม
กับมาลัยบ้านฮักแต่ละงานก็
ครับ
ไม่ใช่ว่าบ้านฮักนี่จะให้แค่แค่วันเดียวนะบางวันก็ให้ติดติดติดกันไปเลยนะเหมือนเขารวบรวมทุกวันอยู่แล้วแล้วก็ต่อให้นะคะแอดมินไม่ได้รวบรวมก็มีคนทักเข้ามาอยากมาลัยออนไลน์ให้น้องจังเลยช่องทางไหน
อืม อืมอืม ครับ อืม ครับ
ตลอดเราจะเห็น ข้อความเหล่านี้ในบ้านฮักตลอดตลอดนะคะ
ใช่ครับ
ก็ประมาณค่ะเนาะจากค่าตัวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงเนาะอันนี้ไม่รวมมินินะเต็มวงก็ประมาณสามพันอัพเนาะ
อืม เลย ครับ อือฮึ ครับผม ครับผมนี่แล้วก็ยังไม่อันนี้อีกนะ
ค่ะ
ยังไม่รวมกับของขวัญพิเศษที่บอสโจมอบให้อีกกับลูกสาวแต่ละครั้งใช่ไม่ว่าจะเป็นมอบทองให้บ้างหรือว่าให้ของขวัญพิเศษแล้ววันปิดฤดูกาลก็ได้ให้เป็นเงินสดเนาะหนึ่งล้านบาทนี่ก็คือ
อืมแต่ละครั้งแต่ละรอบเนาะ ค่ะ ทองเออ
เห็นไหมเราถือว่าน้องก็คงก็คุ้มค่าเหนื่อยเพราะว่า
เออ รายได้รายได้เยอะถึงแม้ว่าน้องจะเป็นคนที่ขึ้นก่อนและลงสุดท้ายแต่รายได้ก็ถือว่าเยอะเนาะ
อืม อืม
สำหรับน้องอิงแล้วก็ เหมาะสมเนาะบอสโจเนาะถ้าสมมติจะได้เยอะกว่านี้ก็เหมาะสมเพราะบอสโจก็ย้ำตลอดเลยว่าลูกสาวแล้วก็รักเหมือนลูกจริงๆเอ็นดูเหมือนลูกจริงๆนะคะอย่างซ้อนุเหมือนกันก็พูดถึงน้องอุ๋งอิงอยู่ตลอดและการที่นะคะน้องอิงได้ได้ทุกวันนี้ได้ดีคนนี้น้องอิงก็ขอบคุณทุกครั้งนะขอบคุณพ่อโจกับแม่นุชตลอดนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับผมอ่า
อืม
นี่ก็เป็นการประมาณการคร่าวๆแล้วกันเนาะครับผมก็มาพูดถึงค่าตัวของศิลปินแต่ละท่านนะพระเอกนางเอกหรือว่าแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะก็เต็มตลอดทั้งปีอยู่แล้วฤดูกาลหน้าก็เกือบเต็มแล้วไม่ใช่เต็มแล้วหรอเนาะ
เต็มแล้วเหรอ
อ่ะอาจจะโทรไปเช็คคิวได้กับบอสโจได้ถ้าใครแบบว่าสนใจผมเชื่อว่าคิวก็น่าจะยังมีว่างอยู่แต่อาจจะเป็นวันที่แบบว่า
ค่ะ ตรงกับคุณจัดหรือเปล่า
เออ อ่าโอเคครับ
อ่าโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะสาวสีเมืองเลยค่ะ
ครับผมบ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
ก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนถ้ามีข่าวอัปเดตยังไงก็จะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกแล้วกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม ครับผม สวัสดีครับ